โอ้โหพูดเรื่องนี้จะว่าไปผู้หญิงเยอะนะ น่ารักทุกคนแล้วแต่ละคนก็จะมีความแบบไม่เหมือนกันพี่จ๋าเนี่ยจะเป็นคนที่เขาสามารถเข้าเล่นกับเด็กทุกคนได้แล้วก็ทำตัวสนุกสนานกลมกลืนไปกับพวกเรา แม่ตุ๊กจะเป็นคนที่คอยเอาขนม ผลไม้มาให้ไม่รู้มีกิ๊กอยู่ตลาดไทยหรือเปล่านะแม่ตุ๊กเนี่ย <laughs> มีขนมมากินตลอดแล้วก็พี่กิ๊กเอา product มาให้ลองว่าก๊อตเนี่ย พี่กิ๊กเนี่ยทำเป็นกกน.ผู้ชายนะลูกอยากให้ก๊อตลองใส่แล้วลองดูว่าเหม็นไหม <laughs> ผมก็แบบ ครับ <laughs> บินใช่ไหมครับบินเป็นเด็กน่ารักครับน้องเป็นคนเป็นเด็กน่ารักแล้วก็ตั้งใจทำงานสามารถเข้าได้กับทุกคนแล้วก็เขาจะมีคู่กัดเขาเป็นทีมเสื้อผ้า
ใช่ใช่ค่ะ ทุเรศพี่ก๊อตตดพี่ก๊อตจิรายุตดค่ะ เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่เรียกได้ว่าปกติในกองถ่าย <laughs> เอามันออกจากปากหน่อย
ทำงี้ไม่มีใครจะไปทำอะไรแบบนั้น
ใช่พี่ก๊อตเขาเป็นคนที่แบบสุภาพเรียบร้อยอ่อนโยน
บินบอกว่าพี่ชอบตดเป็นประจำเรื่องจริงค่ะ อันนี้ confirm ไม่ใช่ตดธรรมดานะคะ ตดดังมากค่ะ ตดดังมากค่ะ
พี่คริสเป็นรุ่นพี่ที่น่ารักมากตั้งแต่วันแรกที่ได้ร่วมงานกันเลยแล้วก็ดีใจที่ได้เรื่องนี้ได้เจอพี่คริส เป็นมา ใส่รองเท้าไหม เพื่อความสวย เบนน่ารักเบนนี่ผมใช้คำว่าผู้หญิงที่สนิทสุดในเรื่องนี้น่าจะเป็นเบนนะ เพราะว่า มันห่าม ซน
ถือว่าเป็นคำชมค่ะ เขาหามากกว่าเรานะคะ ที่ทุกคนเห็นว่าเป็นพระเอก <laughs> ในจอ นอกจอคือยิ่งกว่านั้น <laughs> เบนส่วนตัวเบนชอบเขาตรงที่เขาเป็นพี่ที่คอยสอนเราค่ะ เขามีอะไรเขาก็จะสอนตลอด รู้สึกว่าเราได้ความรู้จากเขาเยอะ
ผม happy ที่ได้ทำงาน กับเพื่อนเพื่อนเพื่อนนักแสดงทุกคนเลยทุกครั้งที่เข้าฉากด้วยกันมันมีรอยยิ้มเราแก้ไขสถานการณ์ตรงหน้าไปด้วยกัน